รีวิวลูกกิลทั้งสามสาขาของผมหน่อยว่ามีใครบ้างและใครบ้างที่ตึงที่สุดในกิล สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมในรูปแบบออฟไลน์ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้แบบไม่มีสะดุดเพราะว่าทางแอปรองรับระบบในการปิดหน้าจอโทรศัพท์สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทสำหรับวิธีการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันและที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด LINE สองสองเพื่อรับส่วนลดยี่สิบบาทได้อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าหกปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้ผมมาทำตามคอมเมนต์หนึ่งซึ่งขอการเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแล้วผมไม่ค่อยมีเวลาว่างในการทำคลิปให้เลยคลิปนี้ผมก็เลยมาจัดหนักจัดเต็มให้นั่นเองก็คือคลิปรีวิวลูกกิลทั้งสามสาขาของผมหน่อยว่ามีใครบ้างและใครบ้างที่ตึงที่สุดในกิลเดี๋ยวผมพาไปดูกันที่กิลสาขาแรกกันก่อนเลยละกันซึ่งสาขานี้ผมเปิดมานานมากๆที่จริงมันเป็นสาขาสองของผมแหละแต่ว่าสาขาแรกผมคือผมทิ้งไปนานแล้วตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยที่เป็นซีซั่นสามเข้ามาผมสร้างกิลนั้นและลูกกิลก็น่าจะเต็มกิลอยู่ตอนนี้ก็น่าจะมีเป็นแบบสองร้อยคนอยู่อ่ะแต่ก็ออกมาเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วบวกกับ ไอ ดี ของผมหายไปด้วยผมก็เลยไม่ได้เข้าไปแล้วรอบนี้เรามาอยู่กันที่กิลสามสองหนึ่ง เอส เค ที นั่นเองกิลสาขานี้น่าจะสร้างมาหลังจากซีซั่นสามนิดนึงก็ประมาณซีซั่นสี่เลยสำหรับกิลสาขานี้เปิดมานานมากๆแล้วบอกได้เลยว่าแต่ละกิลน่าจะไปเลเวลสิบเอ็ดเลเวลสิบสองหมดแล้วแต่กิลผมก็ยังจมปักอยู่ที่เลเวลสิบอยู่เลยอะเรามาดูกันที่สมาชิกกิลกันหน่อยละกันว่ามีใครบ้างสำหรับกิลสาขานี้มีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดคนเดี๋ยวผมเลื่อนดูให้ดูทีละคนเลยละกันว่ามีใครบ้างสำหรับคนที่อยู่ในกิลสาขาตอนนี้คือมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มี Ranger Max ขั้นต่ำคือเยอะมากๆส่วนคนที่แบบเข้ามาตั้งแต่ช่วงแรกๆก็จะเป็นอ่าเหมือนด้านล่างเลยก็คือยัง on อยู่อ่ะสำหรับคนที่มาตั้งแต่ช่วงแรกๆก็เป็น ไอ ดี ดองแบบนี้ก็ยังมีอยู่อ่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแต่คนตึงๆทั้งนั้นเลยสำหรับกิลสาขานี้เรามาดูกันที่อันดับบนๆกันหน่อยละกันว่าคนบนๆที่อยู่บนสุดของกิลจะเป็นใครกันซึ่งคนนี้ขอเข้ากิลเหมือนกันแต่ขอเข้ามาประมาณนึงแล้ว และ ไอ ดี นี้ผมก็ไม่ค่อยเห็น on ด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็ตีกิวอยู่ผมก็เลยยังไม่ได้เตะอะไรเลยนี่เกียร์ของเขาคือสุดมากๆถ้าดันลีกคือน่าจะไปจบแถวๆเพชรหนึ่ง Master สามได้แบบสบายเลยแต่ว่าเขาแทบจะไม่ได้เล่นเลยเขาพึ่งแต่เกมตั้งรับและเกมตั้งรับของเขาคือไม่มีคนตีด้วยซ้ำโอ้โหผมก็แอบเสียดายเหมือนกันมามาดูกันที่คนที่สามแล้วกันซึ่งคนที่สองก็คนจะรู้แล้วแหละว่าเป็นใครซึ่งเป็นผมนั่นแหละอ่ะคนที่สามยืนลีกอยู่ที่ลีกเพชรสามมันเองก็อย่างที่เห็นเลยว่าผมจะรับขั้นต่ำคือยืนลีกเพชรสามเป็นต้นไปเลยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เพิ่งรีลีกก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณท้องหนึ่งอ่ะไม่ก็อยู่แถวแถวลีกเพชรกันแล้วสำหรับช่วงนี้นี่ก็ท้องหนึ่งจริงด้วยเกียร์คือโหดมากๆและมีไลออสด้วยนี่มีคู่หูคู่เก่งคือรองเท้าเขามีสองชิ้นด้วยสำหรับทีมนี้อ่ะเราไปดูกันที่ทีมถัดไปแล้วกันผมจะให้ดูคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าผมจะไม่ได้ให้ดูทั้งหมดสำหรับกิวของผมถามว่ารับคนต่างชาติไหมผมรับผมรับหมดเลยขอแค่ on แล้วก็ตีกิวทุกวันผมก็รับแล้ว คนนี้ก็ตึงเหมือนกันนี่แต่ละคนก็จะตึงๆทั้งนั้นเลย ไปดูกันต่อละกันสำหรับคนถัดไปอันนี้มาจากต่างประเทศเลยนี่ก็บอกได้เลยว่าสุดเหมือนกันสำหรับคนคนนี้ก็น่าจะจบไม่ต่ำกว่าเพชรหนึ่งสำหรับคนตะกี้อ่ะเรามาดูกันต่อเลยละกันนี่หลายๆคนคือตึงมือมากๆผมจะให้ดูประมาณ soft ๆแล้วกันนี่ก็อย่างที่เห็นเลยว่าตัว max คือเยอะมากๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรนเจอร์เก้าดาว max หลายๆตัวเลยที่ผมรับกันเข้ามาสำหรับคนที่อยากจะเข้าสาขานี้ตอนนี้ผมรับเพิ่มอีกประมาณห้าตำแหน่งแล้วกันเพราะว่าผมจะเว้นไว้อีกสี่ที่เพื่อในอนาคตผมอาจจะโยกย้าย ไอ ดี ไหนมันมีแบบสลับปรับเปลี่ยนกิลเหมือนกันสำหรับ ไอ ดี ลองๆผมเพราะว่าบาง ไอ ดี มัน ไม่ค่อยได้เล่นผมก็เลยจะเอาไปอยู่กับกิลอีกกิลนึงเพื่อลดภาระอีกกิลนึงประมาณนี้เลยอ่ะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาก็ขอ max ขั้นต่ำก็อ่าเยอะๆหน่อยละกันไม่ก็ขอยืนลีกประมาณเพชรสามขึ้นเพราะว่าผมต้องการคนมาตี guild war แบบจริงจังเลยแล้วก็อันดับกิลของผมก็ขึ้นลงแถวๆลีกเพชรแหละส่วนใหญ่ก็อยู่แถวๆลีกทองแล้วก็ลีกเพชรประมาณนี้แล้วก็บางช่วงก็อาจจะขึ้นลีก Master บ้างอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคนที่อยู่กิลสาขานี้แล้วก็มีหลายๆคนที่ตึงมือมากๆสำหรับใครที่อยากจะส่องเพิ่มเติมก็ไปส่องกันได้ที่กิลสาขานี้ได้เลยเดี๋ยวไปที่กิลถัดไปละกัน เดี๋ยวเรามาดูกันที่สาขาถัดไปและกันซึ่งสาขาถัดไป ไอ ดี ป้ายแดงของผมเป็นหัวกิลนั่นเองก็กิลสาขานี้หลายๆคนก็คงจะรู้จักกันเยอะแล้วแหละเพราะว่าผมไปถามที่ไหนเขาก็รู้จักหมดเลยเป็นกิลสาขาเลม ที เอส นั่นเองซึ่งกิลสาขานี้ผมเปิดมาได้ไม่นานเลยเพิ่งมาเปิดในรอบของ Re:Zero ซึ่งผมเปิดอยู่สองสาขาซึ่งเป็นกิลสาขาของเลมกับกิลสาขาของเอมิเลียซึ่งรอบนี้เรามาอยู่กันที่สาขาเลม ที เอส นั่นเองซึ่งกิลสาขานี้บอกได้เลยว่าตึงมากๆเคยขึ้นไปแถวแถวลีก Master ด้วยบอกได้เลยว่ากิลสาขานี้มีแต่คนตึงๆทั้งนั้นเลยและก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลเวลสูงๆหมดเลยเรามาดูกันที่ทีมแรกกันหน่อยละกันว่าอยู่ลีกอะไรและเรนเจอร์เขามีตัวอะไรกันบ้างซึ่งผมบอกได้เลยว่าตึงมือทุกคนแน่นอน ทีมนี้ยืนลีกอยู่ที่ลีกทองหนึ่งน่าจะเพิ่งรีลีกมา แล้วก็ไม่น่าจะมีเวลาเล่นด้วย แต่ว่าเท่าที่ผมดูจากเกียร์แล้วน่าจะยืนไม่ต่ำกว่าลีก Master แน่นอนสำหรับทีมเมื่อกี้ ถ้าดันลีกผมว่าขึ้นได้แน่นอน ทีมต่อไปเรามาดูกันหน่อยว่ายืนลีกอะไร โอ้โห อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่เพชรหนึ่งแล้ว พอๆกับไอดีหลักผมเลยตอนนี้ยืนลีกสูงมากๆ แล้วบอกได้เลยว่าจบไม่ต่ำกว่า Master สามเหมือนกันสำหรับทีมนี้ ไอ ดี นี้ส่วนใหญ่เท่าที่ผมดูแล้วก็น่าจะอยู่แถวๆลีกเพชรขึ้นหมดเลย อย่างเช่นทีมนี้ก็ลีกเพชรเหมือนกันก็อยู่ที่เพชรสามโอ้โหนี่เพิ่งแบบต้นสัปดาห์แท้ๆ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะขึ้นไปที่ลีกเพชรสามกันหมดแล้ว มาดูกันที่อันดับที่สี่ว่าเป็นยังไง อันดับที่สี่ก็อยู่เพชรสามเหมือนกันนี่ ก็ตึงมือทั้งนั้นเลยสำหรับกิลสาขานี้ บอกได้เลยว่าคนที่อยากกิวเข้ากิลสาขานี้อาจจะยากนิดนึง เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมรับก็น่าจะยืนขั้นต่ำคือลีกเพชรสองไม่ก็เพชรหนึ่งเลย เพราะว่ากิลนี้จะเล่นจริงจัง แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคนในกิลนี้จะแบ่งหน้าที่กันดีมากๆ คือไม่ต้องพูดอะไรคือเขารู้งานกันหมดเลยสำหรับกิลสาขานี้ มาดูกันที่คนถัดไปแล้วกันมาคนถัดไปเพิ่งรีลีกก็อยู่ที่ทองสองอันนี้ผมพอพอเข้าใจแหละเพราะว่าเขายังไม่ค่อยได้ดันลีกนั่นเอง แต่ว่าดูจากเกียร์ของเขาแล้วก็อย่างที่เห็นเลยว่าเกียร์โดนแน่นอนกับเกียร์อัปเกรดธาตุเขาค่อนข้างที่มีเยอะเลยแบบนี้คือน่าจะจบลีกสูงแน่นอน ทีมถัดไปเรามาดูกันต่อเลยละกันนี่ทีมถัดไปจะเป็นยังไง ทีมถัดไปจบที่ลีกทองหนึ่งซึ่งมีเกียร์ที่ผมอยากได้มากๆด้วย ซึ่งเป็นดาบราชาจระเข้นั่นเอง ชิ้นนี้ผมอยากได้จริงๆ คือผมอยากได้มานานมากๆ แต่ก็ไม่เคยได้เลยสักครั้งหนึ่งแต่ว่าทีมนี้น่าจะไปจบที่ลีกเพชรเหมือนกันก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันอ่ะมาดูกันอีกสักทีมแล้วกันว่าจะเป็นยังไง สักทีมหนึ่งอ่ะทีมนี้ยืนลีกเพชรจริงด้วยโอ้โหแล้วก็เกียร์คือสุดตึงเลยนี่มีบอสคนนอกกฎหมายผมว่าทำไมแปลกๆเขาซ่อนรองเท้าอัพมืดไว้ด้วยอ่ะประมาณนี้การสำหรับกิลสาขานี้ที่จริงมันมีคนที่ตึงอีก ก็จะมีแบบท้ายๆเลยคือมีคนแบบ โหดมากเอาง่ายๆคือโหดมากๆเลเวลน้อยด้วยแต่ตอนนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วแหละคือตอนนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้บอกได้เลยว่าเป็นมหาเทพอีกคนนึงเลยก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่อีกหนึ่งสาขาแล้วกันว่าสาขานั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง มากันที่สาขาถัดไปหัวกิลก็เป็น ไอ ดี โยนั่นเองบอกได้เลยว่า ไอ ดี นี้เพิ่งปั้นเรนเจอร์ตัวลึกลับขึ้นมาแบกใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้แล้วกัน อากิลสาขานี้เป็นกิลสาขาเอมิเลีย ที เอช นั่นเองซึ่งกิลสาขานี้ตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงวิกฤตอยู่เพราะว่าเพิ่งตกมาจากลีกแบบ ลีกทองเลยคือตกมาจากลีกทองได้แบบเวอร์มากๆผมเจอกิลระดับตึงๆทั้งนั้นเลยเท่าที่ผมตีมาคือแทบจะไม่ชนะให้เห็นเลยสำหรับกิลสาขานี้ตอนนี้คนยังว่างอยู่ประมาณห้าที่ใครที่อยากจะเข้าก็รับขั้นต่ำคือยืนลีกเพชรสามแล้วก็ อ่ามีตัว max ประมาณห้าตัวขึ้นละกันนี่สำหรับคนแรกที่อยู่ในกิลด์ของผมก็เรนเจอร์เก้าดาว max ถือว่าสี่ตัวเลยห้าตัวเลยหกตัวเลยโอ้โหเยอะมากๆเรนเจอร์เก้าดาว max หกตัวเลยแล้วก็มีตัวรอบข้างอื่นๆอีกทีมนี้ถือว่าตึงมือมากๆน่าจะจบลีกสูงมากกว่านี้แต่ว่าเขาไม่น่าจะได้เล่นอ่ะสำหรับใครที่อยากจะเห็นลูกกิลด์ของผมเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะไปดูเองก็สามารถไปดูกันได้ตามชื่อกิลด์ที่ผมได้ขึ้นอ่ะก่อนหน้านี้ได้เลยก็สามารถไปย้อนดูกันได้โอ้โห ไอ ดี นี้มีดาบมืดด้วยสุดจะทนจริงๆคือผมเปิดไม่ได้ผมแอบอิจฉาเหมือนกันเขาเลือกเป็นอัปเกรดมืดเพราะว่าอ่าถ้ามันรี option ไปแล้วมันไม่สามารถหาค่าเดิมได้ผมก็แอบเสียดายเหมือนกันแหละว่าทำไมเขาถึงทำมาแบบนี้แต่ว่าโดยรวมของเขาคือทีมของเขาแข็งแกร่งมากๆมาดูกันที่ทีมถัดไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับทีมนี้อยู่ลีกทองสองส่วนใหญ่ที่เห็นก็น่าจะอยู่แถวๆลีกทองกันก่อนละกัน เพราะว่ามันเพิ่งรีลีกมาด้วยก็เลยทำให้หลายๆทีมก็จะยืนแถวๆลีกทองซะส่วนใหญ่อะถ้ามีเวลาตีเขาก็น่าจะขึ้นไปที่ลีกเพชรกันหมดเลยสำหรับทีมเหล่านี้นี่นี่ก็เหมือนกันเลยทีมนี้ถ้าดันลีกผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าลีกเพชรเหมือนกันนี่เพราะว่ามีบอสคนนอกกฎหมายด้วยทีมนี้ก็ตึงมือเหมือนกันมาดูกันที่ทีมถัดไปว่าจะเป็นยังไงทีมถัดไปก็เริ่มที่จะเป็นเลเวล Ultra Master หรือว่าเลเวล U แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเรนเจอร์ตัวเก่งๆทั้งนั้นอย่างเช่นทีมนี้ก็มีรองเท้าอัพมืดเหมือนกันโอ้โหทีมคือโหดมากๆแต่ละคนมา มาดูกันต่อดีกว่าว่าจะเป็นทีมอะไรทีมถัดไปก็เป็นทีมนี้เลยชื่อยังไม่ได้ตั้งด้วยสำหรับทีมนี้ไม่อยู่ไม่รู้ว่าได้เล่นหรือเปล่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงทีมนี้ก็ยืนทองหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ขาดเกียร์อาวุธโดนแน่นอนผมว่าถ้าได้โดนแน่นอนมาน่าจะเล่นได้ง่ายกว่านี้มีทั้งแม่นยำธาตุมีทั้งอัปเกรดธาตุผมว่าใครที่รีเจอมีลองแน่นอนแหละสำหรับคนที่รีเจอทีมนี้ถึงแม้จะไม่ได้ตั้งชื่อแต่ทีมของเขาโหดมากๆมาดูกันต่อละกันว่าจะเป็นยังไงทีมนี้ก็มีบอสมืดเหมือนกันแต่ว่าไม่มีอัปเกรดมืดอ่ะแต่ก็เป็นทีมที่ตึงมือเหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียวฟรีเลยแต่ว่าทีมของเขาก็ยืนลีกได้มาดูกันที่ทีมถัดไปละกันทีมรอบนี้ตั้งชื่อว่าสายฟรีด้วยบอกได้เลยว่าจะฟรีจริงหรือเปล่าทีมนี้เรนเจอร์เป็นโคลาโบเกือบล้วนเลยแล้วก็มีตัวเสริมทีมด้วยยืนลีกอยู่ที่ลีกเงินสองผมว่า ไอ ดี นี้น่าจะยืนได้สูงกว่านี้แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นในช่วงของดองรูบี้อยู่หรือเปล่ามา มาดูกันที่ทีมถัดไปละกันนี่ไม่ใช่คนไทยแต่พิมพ์ตัวหนังสือไทยได้ด้วยแปลกเหมือนกันสำหรับทีมนี้มาดูกันที่เกมตั้งรับละกันว่าเกมตั้งรับเขามีเรนเจอร์ตัวอะไรกันบ้างซึ่งเกมตั้งรับของเขาก็มีเรนเจอร์ตัวนี้เหมือนกันเจ้าตัวของบราวยมทูตนั่นเองซึ่งตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ยังโกงอยู่มากๆสำหรับเจ้าตัวของบราวยมทูต และก็ยังเป็นตัวที่ติด meta มาจนถึงทุกวันนี้เหมือนกันสำหรับเจ้าตัวของบราวโยมาทูตอ่ะประมาณนี้กันสำหรับคลิปรีวิวลูกกิลทั้งสามสาขาของผมว่ามีใครบ้างสำหรับใครที่อยากจะเห็นเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็สามารถไป search แล้วก็ไปค้นหาดูกันได้ว่าในกิลของผมแต่ละคนเป็นยังไงและสำหรับคนที่อยากจะเข้ากิลก็สามารถขอกันเข้ามาได้ถ้าตรงตามเงื่อนไขที่ผมบอกไว้ก็ขอกันเข้ามาได้เลยซึ่งผมจะไปกดรับเองอ่ะก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจ Ruby หรือว่าแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจนับกระทะ Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าหกปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่เป็นสายจัดแพ็กเกจหรือว่าสายเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็อย่าลืมไปจัดกันได้ที่ร้านเจนับกระทะ Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone อยู่อยากจะเติมแพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายปีก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ